นัตถิทุปปังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงทุบไม่มี อุทาหรณ์ของคนเล่นคริปโต ที่เข้าไป ด้วยความโลภ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ผมยอดอาจารย์รายงานตัวครับ ณ วันนี้วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คงไม่มีใครไม่รู้จักเหรียญ LUNA และความระยำตำบอน อันแสน รันทดหดหู่ ที่เกิดขึ้นกับเหรียญนี้ ราคาร่วง จากจุดสุดยอด ของมันที่ หนึ่งร้อย เหรียญสหรัฐ ประมาณ หนึ่งร้อย เหรียญสหรัฐ ลงมาถึงจุดทศนิยม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ผมได้รับ โทรศัพท์จาก เพื่อนที่เทรดคริปโต ว่า วันที่ สิบสอง พฤษภาคม ตอนเย็น เป็นเวลาช้อนซื้อ LUNA เพื่อที่ว่าเราจะได้รวยไปด้วยกัน เพราะเหรียญราคามันร่วงลงไปเยอะแล้ว ด้วยความที่ เราก็ พิจารณาดูแค่ผิวเผินและมีความเข้าข้างตัวเองว่า เหรียญมันก็โอเค ราคาลงไปเยอะนี่ก็น่าจะเป็นจังหวะช้อนซื้อ ผมจึงทำการขายเหรียญ เอฟ ซึ่งขาดทุนอยู่แล้ว เพื่อมาซื้อเหรียญ LUNA ผมซื้อเหรียญ LUNA ได้ประมาณพันกว่าเหรียญ ใช้เงินไปประมาณร้อยกว่าเหรียญสหรัฐ น้องที่ชวนเล่น ก็ยังบ่นว่าทำไมเล่นน้อยจัง และอย่างนี้เมื่อไหร่จะรวย เหตุการณ์ผ่านไปอนิจจา ความบรรลัยชิบหายเกิดขึ้นเพียงข้ามคืน ณ ตอนนี้วันที่ สิบสาม พฤษภาคม เวลา เก้าโมงเช้า เหรียญ LUNA ที่ผมถือมีมูลค่าเป็นศูนย์ เท่ากับลบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาทั้งหมด ไม่ถึงหนึ่งวัน ในการทำให้เงินร้อยกว่าเหรียญกลายเป็นเงิน ศูนย์เหรียญได้ ผมจะโชว์หน้าจอให้ดู ไลน์แชทที่ผมคุยกับน้องคนนั้น ตั้งแต่ตอน ซื้อ นี่ครับ เขาบอกว่ามันมีนัยยะสำคัญที่มีวอลุ่มเพิ่มขึ้นให้รีบช้อนซื้อ ตอนนั้นราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง แล้วราคาอยู่ๆมันก็เริ่มดีด ขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง เซน ศูนย์จุดหนึ่ง คือหรือประมาณ สิบ เซน ซึ่งนั่นแหละเป็นจุดที่ผม ซื้อ หลังจากนั้น มันก็ลงไปเรื่อยๆ เหมือนกับว่าเรารับมีดที่กำลังหล่นมาจากความสูง หกหมื่น ฟิต มันลงไปสุด จุดสุดท้ายที่มันลงไปถึงคือ ใต้เมืองนรกพอดี ทำให้พอร์ตของ ทำให้ position นี้ของผมมีมูลค่าเหลือ ศูนย์ ดอลลาร์ ไลน์แชทที่คุยกับน้อง เมื่อเช้า เพื่ออัปเดตเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น น้องคนที่ ชวนผมซื้อหมดไป สี่แสน บาท ใช้เวลาเพียงไม่นาน อุทาหรณ์ของเรื่องนี้ สอนให้รู้ว่า การที่จะเข้าซื้อ เหรียญที่มีแต่ข่าวร้ายและราคาร่วง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ติดต่อกันเป็นเวลานาน อาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุด เราควรจะพิจารณาไตร่ตรอง ให้ดีๆว่า ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น ทำไมมันถึงร่วงได้มากขนาดนั้น ภายในเวลาไม่กี่วัน แต่สุดท้ายนี้ ผมก็คงเป็นหนึ่งคนที่ยัง ไม่ได้เสียหายรุนแรง เพราะว่าไม่ได้ทุ่มหมดตัวกับ position นี้ แต่สำหรับน้องคนนี้ผมคิดว่าเงิน สี่แสน ก็คงเป็นเงินที่ น่าเสียดายพอสมควร กับระยะเวลาที่สูญเสียไปอย่างรวดเร็ว ขอให้ทุกท่านมีสติ ก่อนที่จะกด สั่งซื้อหรือสั่งขาย พิจารณาให้รอบคอบก่อน อย่าให้ความโลภหรือ ความคาดเดา คิดว่ามันจะไปเท่าโน้นเท่านี้ มาทำให้วิจารณญาณของท่านลดลง ขอบคุณครับ